ดีเฮียอะไรบ้างเนี่ย
กูโดนซุนเลยอะตรงเนี้ยไอ้กูยืนกูโดนซุนเลยอะ
ทำไมอะ
คือแบบ
กูจีบไม่ได้แล้วกูดูจิกทรงอะ
ทำไม
เอ้ยกูจัดการเองเพื่อนกูจัดการเอง
อ่ะ
หลานลูกมึงก็เหมือนหลานกูแล้วกูห่วงแทนด้วย
แต่ว่าพี่แซมอ่ะเขาเป็นคนที่แบบว่า
ไม่ได้ครับไม่ได้ง่ายๆคือไม่มีเฮียอะไรเลยครับง่ายๆ
เออ
ไม่ได้
เฮียแซม
พูดอะไรเลย
ไอชม
ขนาดเงินยังดูแลตัวเองไม่มีเลยครับ
สิคะพี่ชม
ไอชมมึงว่าไงไอ้เหี้ย
เลยอะ
เหมือนแบบรอของ
คือเอาจริงนะเว้ยคนเราอ่ะผู้ชายไม่ต้องมีตังค์ก็ได้แต่ความรักจริงมันยังไม่มีเลย
ตลอด
จริงค่ะอันนี้จริง
คนเราอ่ะไอ้เหี้ยจับมือทำงานไปด้วยกันก็ได้เว้ยไอ้เหี้ย
จริงจังอ่ะเคยมีเปล่าจริงจังและจริงใจอ่ะ
ดีเลย
เออไอ้เหี้ย
ไอเซนกูมี
อ๋อเออ
เคยฟังไหม
มีอย่างเดียวอ่ะง่ายๆเอาไหมง่ายๆเอา
คะมีอะไร
เห็ดที่คอ
ฮะ เอ๊ะอะไรนะ
สวัสดี
ไม่เป็นไรครับป้ายอมได้
ไม่
เหี้ยใจมันได้ไหมเหี้ย
ไม่ก็อยู่ในฐานะที่รับได้
คาร์บอน
ไอเซนมึงน้องกู
อ๋อโทษที
พูดไปน้อง
จริงๆแล้ว
มึงแก้ต่างให้พี่ไป
คือพี่แซมอ่ะผมจะบอกให้นะครับพี่แซม
มันก็เหี้ย
เขาไป
เออระย
ทำบอลขี้เกียจตัวเป็นขน
คนเหี้ยไอ้เหี้ยมันใช้อำนาจในทางที่ผิดไอ้เหี้ยนั่นอ่ะที่มันอยู่ในเมืองแล้วมันก็ไปอะไรโพสเฟซไอจีใส่ไอ้คนที่มาจีบเขาไอ้เหี้ยใน stream อ่ะไอ้เหี้ยมันเหี้ย
ใครดินี่ใคร
ไอ้เหี้ยไม่รู้ไอ้เหี้ยไม่รู้ใครมีคนบอกมา
ำนี่ พูดไกลๆเหรอ
มัน
ไอ้เหี้ยพี่แซมโอ้โหมึงนี่เหี้ยจริงๆนะ
เขาจะมาจีบ
อ๋อไม่ใช่กูครับ
แล้วเขาทำท่าเหมือนจะจีบแบบ
ใคร
ทีจีบทีเล่นอะหมามีดูดิ
ใครแซมมาเหรอ
เนี่ยเออคนแบบเนี้ย
อ้าวแล้วที่รักอะแซม
ทีเล่นน่ะ
อ๋อ
ดูดีแล้วอ่ะ
ห่างกันสักพักครับ
เอาดี
โอ้ย
ห่างกันสักพัก
เห็นไหม
ห่างกันสักพัก
ไอ้เหี้ย
โดนเขาเทก็บอกมาแล้วจะเซมาหาลูกก็ไม่ชอบนะ มันไม่ตลกนะ
มึงเห็นไอ้
คือเห็น
รู้เป็นจอยเกมเหรอไอ้สัตว์
คือคิดว่าจะมา
คิดจะกดก็กดเหรอไอ้เหี้ย
เตาะแตะจะมาล้อเจาะแจ๊ะกับรู้เหรอ
แม่
เห็นรู้ว่าไม่มีใครแล้วคือแบบจะแวะ
เข้าใจป่ะ
ไอ้เหี้ยมึงเห็น
ไม่จอดมึงก็แบบข้ามเลยอ่ะ
เออ ไอ้เหี้ยมึงเห็นไอ้รู้เป็นป้ายรถเมล์เหรอไอ้สัตว์คิดจะขึ้นเมื่อไหร่ก็ขึ้นได้เหรอไอ้เหี้ย
ไปรถเมล์
อย่าเห็นคนอื่นเป็นคนขั้นเวลาไว้จำไว้แซม
อ๋อรถไฟฟ้าเหรอ
กูไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้วกูอยากกลับบ้าน
กูช่วยอะไรมึงไม่ได้เลยพี่กูเราจะพูดเลย ก็
แต่เอาจริงมึงมาคันนี้นะเว้ยข้างๆกูน้องกูข้างมึงเสมอน้องรักง่าย
นี่กระดาษข้างมึงนะพี่
นี่นะข้างกูนะ
ๆโอ้กูข้าง
ดีนะไม่ใช่อยู่ไม่ได้อยู่คนละข้างกูอะ
อยู่ข้างมึงข้างกูพี่
ถึงมึงจะเหี้ยแค่ไหนไว้น้อง
ถึงมึงจะเฮี้ยแค่ไหนถึงมึงเจ้าชู้ถึงมึงจะเห็นอาฮิรุเป็นแค่ของ
ใช่
ขอบคุณที่ชม
จริง
จะมาตอนไหนก็ได้
ใช่
ขอบคุณที่ชม
แต่มึงก็แบบสุดยอดแล้ว
ครับขอบคุณที่ชม
ถึงพี่จะแบบเห็ดทัฟเฟิลแบบว่าคอคาร์บอนนี่ผมก็รักพี่
ครับขอบคุณที่ชม
กูไม่ได้พูด
น้องมึงจริงเหรอไอ้เหี้ยน้องมึงจริงเหรอ
ไอ้เหี้ยเซน
เอา เราพวกกันไหมครับพี่
เราพวกกันน้องเราพวกกันเราพวกกัน
ดี
รู้อยู่ละ
ก็ไม่รู้ว่ามีตังค์หรือเปล่าแต่คือปากฉลาม35,000แค่นั้นพอ
อ๋อ
กูกลับ
ถูกครับ
กูกลับ
ครับถูก
ไอ้เหี้ย
35,000แค่ของอย่างเดียวนะ
รถกู
อันนี้โอ้
ไอ้เหี้ยกูตื่นมาสะดุ้งเลยครับอ๋อพี่
เลิกหรือยังเนี่ยแซมนิสัยแบบนั้นอะฮะ
เลิกเลยครับพี่
เล็กเท่าหนอนใครสอนให้เจ้าชู้ฮะ อะ
โทษทีครับเท่าหนอนไม่รู้แต่ว่ามาดูได้
เอาหมดเงียบหมดเลย
เล็กเท่าหนอน
เล็กเท่าหนอน
ป้ามัน
จะกระดือ
กันจะไปนอนแล้ว
เออชีวิตแซมมึงทำเฟี้ยวเล็กเท่าหนอน
แซมเขาดิมึงเลี้ยเลยอ่ะน้อง
อ๋อไม่เป็นไรครับพี่
นี่มาฝันดีกัน
ครับไปแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
วันนี้ไม่เห็น
ไปแล้ว
พี่โดนบูลลี่พี่โดน
หนู ไม่ได้มาค่ะวันนี้หนูพักไว้มาฟาร์มตอนกลางวันฮะ ใช่ตามส่งของ คอปเปอร์
เฮ้ยเฮ้ยเอาดิ เฮียแซม
ไอแซมแคบ
อันนี้นะครับ เอ้ย
อย่างนี้ใช่ปะ
พี่ใช่ต้องแบบ
พูดอะไรพี่
อย่างเงี้ย
นี่เลย
ตกได้อีกหน่อย
เอาได้ถึงสองเลยเหรอ
ก็ลูกเธอสอนมาเอ้าหยิกหย่อย
ไม่เป็นไรครับพี่ใจเย็นดีแล้วดีแล้วพี่ มันเป็นการพี่ใจเย็นดิ
แซม
อย่าตีอย่าตีมี
พี่ใจเย็นพี่
เดี๋ยวมือ
ตีลูกตีเมียทุกวันเลย
เดี๋ยวมือบานเป็นใบลาน
เมายาหรือเปล่าเราดูทรงละ
มือบานเป็นใบลาน
โอ้โห
มาก่อนเร็วจะไปนอนแล้ว
กอดกอดกอด
ไปจุนไปจ้านเขาอีกเนี่ย
สเลยสเลย
ก็ดีครับเปิดได้ยินของดี
ก่อน
หอมมากเลยนะกลิ่นตัวหอมมากเลย
ไปแล้วครับดูแล
ครับบ๊ายบาย
ดูแลมามีดีๆ
เรื่องครับไอ้ดู
ครับบ๊ายบายครับคุณแซม
ไม่ต้องเสียค่ะคุณแซม
ไอ้ลูกสาวดีอ่ะ แรงมาก
ลูกสาวไม่ต้องมาคุยนะเสียของหมด
ครับ
โอ้โหว่าแรงเธอพูดกับน้องเขาดีๆจัง
อ๋อพูดเล่น
เอาไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ไม่บอกว่าแซมอ่ะ
เล่นไปเลย
ก็บอกว่า
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับเต็มที่หางานนี้เต็มที่ครับ
ไม่ตอนเนี้ยมองข้ามไปก่อนนะบอกให้ง่าย
มึงดราม่าที่อะไรเนี่ยพี่
เดี๋ยวส่ง เดี๋ยวเราส่งครับ
ครับไปแล้วนะ
ก็ดีครับล้มอยู่มองข้ามไปก่อนเล่นเลย
ครับบ๊ายบายครับ
น้องครับรู้อยู่รู้อยู่ ไอ้แซมน้องรู้อยู่น้อง อ๋อ โทษ
กูไม่ใช่กูกูรอดแค่นั้นแหละ
ไอเรือมึงดูดิเฮีย
กูรอดแค่นั้นแหละ
จ่อยต่อยทำไมเนี่ย
โง่ขยะ
มึงก็ว่าเหี้ยกูไม่เคยยอมใครอยู่แล้วไอ้เหี้ย
เฮีย
อะไร
เดี๋ยวมาแก้นี่ให้
ถ้าต่อยเขาทำไมเนี่ย
เป็นรีเลยพี่ก่อน
เดี๋ยวเขาก็ตาย
ไอ้เหี้ยมึงก็ต้องไปนี่ดิ
เออเฮีย
ไม่มันนิดเดียวเองมันนิดเดียวเอง
เอ อมึงอย่ามาทำตัวอย่างนี้ดิวะไอ้เฮีย
ไอ้เหี้ยเซน เหี้ยเกือบเมื่อกี้กูเกือบ
เฮ้ยไปดีกว่าว่ะเหี้ยเร็วทุกคน
อะ
เจอกันนะจุดนัดพบโอเคปะ
โอเค
ได้ไหม
เธอก็มา
เจอกันเพื่อนเร็ว
มาน้อง
เออ เขาไปแล้วนะ
ที่นี่ใส่ซิ่งมอไซค์ด้วยไอ้เฮีย
ไปชนแม่งดิไอ้เหี้ยชนมันดิ
เฮ้ยเหี้ย
กูตั้งใจไว้เลย
จริงเหรอวะ
เหี้ยกูไม่เห็นอ่ะ
รถเบรกแตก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 
เอาดิเอาดิ โดน
นิสัยไปแกล้งเขา
เอา
เอาแล้วเขาชน
เดี๋ยว เดี๋ยวมันเอามาด่าเราอยู่มันด่าเราอยู่เดี๋ยวมันเอาดิ
เธอไปแกล้งน้อง เอาแล้วลมเอง
ยายา
ย้อยสงสารน้อง
เรือ
ไปเว้ย เดี๋ยวดีกว่า
โอ้ยโอ้ย
ควายยังโง่
อุ้ยแต่ไม่ตายโคตรหนังเหนียวเลยว่ะ
เฮ้ย
หนังเหนียวมากเลยแซมไม่ตายอ่ะ แซมเป็นอมตะ อุ้ยเขาถือปืนมาแล้ว อุ้ยซาร่าไม่เกี่ยวนะ อยู่ในรถก่อน
มกมกเติมโคกเติมโคกเติมซิปาเจโล
รอดได้ไงวะไอ้สัส ยา
เฮ้ยนินจาเหรอนินจาเหรอแต่อย่างนี้คือนินจาอุ้ย
ตาย
อุ้ย
เซนยิงไว้หน่อยเร็วเฮีย
ฉันไม่เกี่ยว ฉันไม่เกี่ยวสวัสดีค่ะไอต้าพี่คณะสวัสดีค่ะ ลูกสาวเขาสอนให้ทำเสียงแบบเนี้ย
เมื่อกี้ดีจังวะไอ้เหี้ยไมเบสเขาอยากได้เลยอ่ะ
มึงหลบได้ไงวะ เฮ้ยมันมาข้างหลังมาข้างหลัง
ไอ้
กูฟอร์มทีมมาดิสัตว์ กูฟอร์มทีม
ให้พี่แซม
2-2มาดิไอชม2-2เว้ย
เออมาดิ มาดิแต่รีเลือดกูก่อนนะ
ลาลาเล่นด้วย
มึงโง่จริงนะพี่แซม
30
ยืนเขาแทง
30
ลาลาเล่นด้วย
ไม่ต้องรีด้วยมาดิเดี๋ยวมารี
มา
เอาล่ะไม่คูเลยเหรอ
มา เราเอาสองคนนั้นเหรอใช่ปะ
ใช่
โอเค
แต่คู่ชมพูเลยก็ได้2-2
เอาเลยเอาเลย
เอาก็สามเอาก็ไปสิ
แซมเหม่อดิเฮีย
โอ้ ไอ้โง่
เอายัง
แล้วกูเปิดมาดิ
เอาดี ดีชิบหายเลยว่ะ
มาใหม่มา
เธอไปนะ โชว์
ไอ้
ไอโชว์ปะ
ยิงเหรอ
เออกูจะน่าจะไปยิง
ไปยิงก่อน
แล้วก็น่าจะไป ซาว
เอาดิเฮีย
สองคนเอากูไม่ลง แต่สามคนเอากูลงง
ปะเธอเข้ามานะ
ชม
เฮ้ยแซมมึงเอาตั๋วมาดิเอาเช็คมาดิ
เช็คอะไรแลกมาให้แล้ว
เฮียน่ารัก
แล้วมึงไปแลกทำไม
แม่งมีจุกอยู่ข้างหลังด้วย
จุกอะไรวะ
หัวหาย
จุกอยู่ข้างหลังเลย
จุกอะไรวะ
มีจุกผมเนี่ยดูเลยเอ๊ะมา
เย้ ลินจา
ฮาโตริ
เฮ้ยแต่เมื่อกี้โคตรเท่
เออพี่คะทำไมขึ้นรถแล้วมันขับออกไปไม่ได้
พี่คะ
พี่นายกนะพี่ลองดูให้หนูหน่อยได้ไหมอะขึ้นไปแล้วมันขับออกไปไม่ได้
เรียกมันซะ
มันเป็นอะไรอ่ะ
เรียกมันซะ
แต่ถ้าเติมน้ำมันอ่ะมันหายนะ
เรียกน้องเซนเรียกน้องเซนค้าอย่างนี้ดีกว่า
เรียกพี่หมดอ่ะ
เด็กเด็กนี่มันอายุเท่าไหร่เอง
เราลืมสตาร์ทรถหรือเปล่า
ปกติมันไม่ต้องสตาร์ทนะ ลอง
พี่ลองสตาร์ทแล้วไม่ได้
เออมันเป็นแล้วบางครั้งบางคราวเว้ย
มันเป็นบางครั้งบางคราวแล้วมันเป็นบางบอบางบอ
อืม
อ้าวไอ้เหี้ยนี่
เอ้า